คู่เอกของรายการศึกแสงมรกตอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน ห้าเก้า ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับจะทุยแสงมรกตจัดยอดเก็บได้ สามแสนแปดพันสองร้อยหกสิบ บาทต่างชาติ หกสิบหก คนครับ ต้องถามว่าขาดทุนเท่าไหร่ครับแบบนี้ครับ คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างฤทธิ์ จิตรเมืองนนท์ครับพบกับเด่นสยามเพชรสุภานันท์ หนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับอยู่ที่ฤทธิ์ จิตรเมืองนนท์ครับ หนึ่งร้อยห้าปอนด์หนึ่งร้อยหกปอนด์นี่ก็ชกได้ครับทางด้านของฤทธิ์ จิตรเมืองนนท์ครับส่วนเด่นสยามเพชรสุภานันท์นี่หนึ่งร้อยสิบปอนด์ครับ ต่อกันสองปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับแต่ว่าขึ้นมานี่ฤทธิ์นะครับแม้ว่าจะต้องต่อสองปอนด์ต่อรูปร่างด้วยแต่ว่าชื่อชั้นมวยดีกว่าครับได้เปรียบราคาต่อรองอยู่ เจ็ดสี่ ครับกรรมการวิสุทธิ์ยิ่งอุปการกรรมการผู้ชี้ขาด ยกสองปล่อยตัวมานี่ขยับต่อ สองหนึ่ง เลยครับ เด่นสยามก็ถือว่าแพ้ไม่เสียหายครับถ้าเกิดชนะนี่ แต่งตัวเป็นมวยเอกมวยดังได้เลยครับ เพราะฉะนั้นไฟนี้เขาก็ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีครับ นักมวยนี่ถ้าเกิดอยากจะเก่งต้องเจอคนเก่งๆครับ ถึงเวลามันต้องกล้าชนกล้าสู้ครับ โอกาสไม่เคยเดินเข้ามาหาหรอกครับต้องเดินไปหาโอกาสครับ กดแขนไว้ครับเด่นสยาม ต่างชาติหกสิบหกคนนี่ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับที่ลุมพินีครับ เป็นตัวเลขที่น่าพอใจครับ ก็อยู่ที่ คู่มวยแหละครับทุกวันนี้แฟนมวยเขาจะดูคู่มวยซะเป็นใหญ่ โดยทางฝั่งลุมพินีนี่ต้องจัดมวย ระดับ B บวกครับ B บวกถึง A บวกครับ ถ้าเกิดมวยระดับ C ระดับ B ธรรมดานี่แหมลำบากครับขาดทุนมากขาดทุนน้อยเท่านั้นเอง ทุกวันนี้มวยทีวีถ่ายทอดสดเสาร์อาทิตย์มี สิบสาม สิบสี่ รายการครับ แฟนมวยเนี่ยเลือกชมกันได้บางคนนี่ก็เบื่อครับดูรายการประจำวันจันทร์ถึงศุกร์เพราะฉะนั้นนี่ต้องทำให้เขาอยากดูครับ ออกรายการมาต้องทำให้คนอยากดูครับ ขนาดนักข่าวดูฟรียังไม่อยากดูไม่ต้องถามคนเสียเงินครับ ก็เป็นหน้าที่ของโปรโมเตอร์ทุกๆท่านนะครับเป็นกำลังใจครับ เป็นกำลังใจทั้งทางฝั่งราชดำเนินและก็ลุมพินีครับเพราะว่าถือว่าเป็นสองสนามสองเวทีที่ สร้างนักมวยสร้างชีวิตสร้างครอบครัวมาโอ้โหหลายหมื่นหลายแสนคนแล้วครับที่มีส่วนร่วมกับองค์คาพยพของมวยไทย แข้งซ้ายของฤทธิ์ จะว่าไปแล้วนี่น่าจะเป็นวิกฤตที่หนักหมดยกครับ หมดยกที่สองนี่น่าจะเป็นวิกฤตที่หนักที่สุดตั้งแต่ลุมพินีมีมาครับก่อตั้งมาตั้งแต่พระรามสี่บ่อนไก่ เข้าสู่ปีที่หกสิบปีนี้ครับ น่าจะเป็นวิกฤตหนักที่สุดนะครับในเรื่องของยอดผู้ชมทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาติ คนไทยนี่หายไปแน่ครับ หายไปแน่ครับคนไทยมี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อยู่ทางฝั่งธนบุรีเยาวราชสำเพ็งและแบบแหมเดินทางมาทางนี้มันค่อนข้างจะลำบากหายไปเยอะครับ กลุ่มเซียนมวยใหญ่ๆทั้งนั้นทางฝั่งโน้น ต่างชาตินี่ก็แหมมาลุมพินีทางฝั่งนี้ก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงครับ วิกฤตที่หนักที่สุดของลุมพินีแต่ว่า ผู้บริหารก็ต้องคิดกันเยอะหน่อยครับ บริหารกันละเอียดนะครับ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากมายอ้าวบนเวทีใส่กันต่อ พยายามนะครับทางด้านของเด่นสยามครับตลาดหลักทรัพย์ในยกนี้นี่ปล่อยตัวมานี่โอ้โห ห้าหนึ่งเลยนะครับ อืมเซียนมวยนี่เก่งเหลือเกินครับ ดูครับเจอเหลี่ยมของฤทธิ์ จิตรเมืองนนท์ครับ ก็เป็นคู่แปลกครับถือว่าเป็นคู่แปลก คือคู่แปลกนี่ถ้าเกิดชกกันมาออกมาสนุกนี่ก็จะได้เครดิตครับแต่ถ้าเกิดออกมาหลุดลุ่ยนี่ไม่ เป็นลักษณะ ทุ่มแบบเทควันโดนะครับไม่ได้ครับผิดกติกาครับแทงเข่าขวาครับฤทธิ์ อ่าละครับ ได้เฮครับได้เฮ กำปั้นขวาแทงเข่าซ้าย ตีเข่าครับ ตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับเด่นสยามนี่ก็พยายามครับพยายามครับตีขวาตีซ้ายแต่น้ำหนักเข่าเนี่ยนะครับ น้ำหนักเข่าคือปัญหาครับแม่ตีแบบถูขี้ใครครับ มันจะไปเจ็บได้ยังไงครับเดินต่อครับเด่นสยามเจอดักแทงเข่าขวา โอ้โหเสียบขวาครับ โอ้โหหน้าคว่ำไปเลยครับโอ้เด่นสยามเพชรสุภานันท์ กรรมการต้องนับครับ พยักหน้าครับ แม่นักมวยพยักหน้ากรรมการดูตาแล้วไม่สู้ครับ โอ้ง่ายได้เหลือเกินครับ นี่แหละครับ เสียเปรียบช่วงเสียเปรียบน้ำหนัก แต่กระดูกมวยครับนี่ครับเจ็บตั้งแต่ตอนนี้แหละครับจึกนี้แล้วก็โยนไปอีกทีหนึ่งอืม จึกนี้ครับโอ้โยนสวยครับโยนสวยครับ ก็เป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปนะครับอ่านับสิบครับชนะ ที เค โอ ชนะน็อกเอาท์ครับ เค โอ ครับ เค โอ เรียบร้อยครับ เด่นสยามเพชรสุภานันท์ครับมวยเข่าโดยอาชีพแต่ก็มาโดนแทงเข่าแพ้น็อก เรียบร้อยครับต้องไปสร้างฟอร์มกันต่อครับ ยังดีไม่พอยังเก่งไม่พอนะครับที่จะขึ้นชั้นได้ ส่วนผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับดาวอังคารก้าวไกล